ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้เครื่องเจาะนะครับ เพื่อที่จะเจาะชิ้นงานที่เราผ่านขั้นตอนก่อนหน้านี้มานะครับ คือขั้นตอนแรกคือให้เรามาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรงหลังเครื่องตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วมันจะโชว์เป็นไฟสีเขียวตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มอื่นไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้ที่ด้านบนที่เราเห็นตรงนี้คือปุ่ม emergency นะครับ คือถ้าเกิดเวลาเราเจาะ ลงไปเนี่ย ถ้าเกิดชิ้นงานมันเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย ให้เรากดปุ่มสีแดงไปเลยทันทีนะครับ แล้วเครื่องก็จะหยุดงานโดยอัตโนมัตินะครับเรามาเริ่มการเจาะชิ้นงานของเราเลยนะครับ คือขั้นตอนแรกก็คือจับยึดเอาให้ขอบปากกาด้านบนเท่ากับผิวชิ้นงานของเรานะครับ ขั้นตอนนี้ต้องล็อก ชิ้นงานให้แน่นนะครับ ล็อกให้แน่นปุ๊บ แล้วจากนั้นให้เราทำการเปิดสวิตช์เครื่องที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ นะครับ เปิดสีเขียวตรงนี้ปุ๊บ ปิดสีแดงนะครับ เจาะเลยนะครับปุ๊บ ในการเจาะเนี่ย ให้เจาะตรงตามจุดนำศูนย์ที่ตอกนำศูนย์ที่เราต่อไว้นะครับ เจาะก็คือ เรากดลงไปไม่ต้องออกแรงมากนะครับ กดให้พอดีนะครับ ถ้ากดแรงมากดอกสว่านจะหักนะครับ ให้กดลงไปโดยประมาณ 5 มิลนะครับ แล้วก็ยกนะครับ แล้วจากนั้นให้หยอดน้ำหล่อเย็นนะครับ สีขาวๆตรงนี้ แล้วทำการเจาะนะครับ เห็นเศษขึ้นมาตรงนี้เราก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ หยอดน้ำหล่อเย็นลงไปนะครับ เจาะลงไปเรื่อยๆนะครับ เวลาชิ้นงานใกล้ทะลุให้เราเบาแรงกด ของดอกสว่านนะครับ เพราะถ้าเราออกแรงกดมากเนี่ยปากกาจับชิ้นงานก็จะสะบัดนะครับ ให้เราเบาแรงกดนะครับปึ๊บ แล้วก็หยุด เครื่อง หลังจากนั้นให้เรากลบเอาชิ้นงานออกนะครับ